พลิเคชันซ่อมบำรุงครับผมสำหรับอ่าจริงๆตอนแรกอะเราทำมาให้กับโรงงาน
อืม
แต่ว่าคราวเนี้ยอ่าด้วยความที่โปรแกรมเรา
เริ่ม
flexible มากๆก็มีอ่าธุรกิจหลาย
อืม
ๆ อย่างอุตสาหกรรมหลาย ๆ อุตสาหกรรมเขา adapt เอาไปใช้ครับผมอย่างเช่นโรงพยาบาลเนี่ยก็มีลูกค้าของเราที่เป็นโรงพยาบาลเป็นอ่าเกษตรอ่าเกษมราษฎร์อินเตอร์
อืม อืม
แล้วก็มีอ่าโรงพยาบาลที่พม่า IU International ก็จะเป็นโรงพยาบาลสเกลขนาดใหญ่ที่เขาเอาเอาของเรา adapt ไปใช้ ก็เขาจะเอาไปดูเรื่องเกี่ยวกับเพื่อการทำเหมือนอ่า PM ก็คือการเหมือนจะมีเวลาสมมติว่าอุปกรณ์การแพทย์หรือว่า facility ต่างๆในอาคารนะครับผมก็จะมีการเหมือนเอ่อทำ maintenance ตลอดเวลาทำการเข้าอ่า schedule เข้าทำงานอ่าเช็คเช็คเครื่องจักรเช็คอุปกรณ์ตลอดเวลาก็อ่าตัวโปรแกรมเราครับผมจะเอาไว้ช่วยในการจัดการตัวตรงนั้นแล้วก็สามารถอ่าเก็บเป็น record ไว้ให้ดูย้อนหลังได้ครับก็อาจจะช่วยแบบบริหารจัดการเครื่องมือเครื่องจักรแล้วก็อ่าการซ่อมบำรุงภายในอาคารได้
อืมครับผม
สวัสดีครับของผมเป็นระบบอ่าสำหรับคำนวณ carbon footprint ภายในองค์กรครับ ซึ่งอีแล้วตัวแพลตฟอร์มเนี่ยมาทำเราทำมาเพื่อ simplify ตัว standardize ต่างๆ
อืม
ในการคำนวณ carbon footprint ภายในองค์กร อย่างเช่นอ่าพวกโรงงานอะไรเงี้ยครับ เวลาจะมีส่งออกเนาะมันก็จะมีพวกมาตรฐาน CBAM มาตรฐานอะไรต่างๆ ที่มันมีภาษีในเรื่องของคาร์บอน
อืม อืม
ซึ่ง
ESG
อ่า ESG ครับถูกต้อง
อ่า
แต่ทีนี้เราจะอยู่ขาแค่ carbon footprint อยู่
อืมอืม
ยังไม่ถึงคาร์บอนเครดิตนะครับ เราก็จะช่วยคำนวณช่วยต่างๆ ช่วยออก report ให้ทางลูกค้าหรือว่าทางองค์กรเนี่ยครับอ่ามี standard ต่างๆ ในการยื่น แล้วก็ขออาจจะขอลดหย่อนภาษีหรืออะไรเงี้ยครับ ที่เกี่ยวกับรักโลก
อืมอืม
sustainable อะไรเงี้ยครับ
โอเคขอโบรชัวร์และนามบัตร
อ๋อนี่นามบัตรครับ
โอเค
แต่ว่ามีโบรชัวร์หมดครับ
ครับผม อ่า
โทษที
ได้
ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
อันนี้พี่มาจากที่ไหนนะครับ
วิชายุทธครับวิชายุทธ
อ๋อไม่ใช่ยุทธโรงพยาบาลใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ใช่
วันนี้โรงพยาบาลก็มีมีมีพูดถึงเรื่อง
โอเคไหน เนี่ย
ESG บ้างไหมครับ
ใช่ครับกำลังทำ
แล้วก็พยายามลดคาร์บอน
อ่าถูกต้องครับ
ลดยังไงบ้างครับตอนนี้ที่เขามี
ก็กำลังทำทีมงานกำลังสร้างทีมอยู่ครับทำอยู่ใช่ครับเออ
อ่าโอเคได้งั้นไงก็ติดต่อผมมาก็ได้ครับ ตอนนี้ผม
อ่าได้ได้
white label ให้กับอ่าตลาดหลักทรัพย์ทั้งหมดเลย
โอเคโอเค
ซึ่งซึ่งสมาชิกในตลาดหลักทรัพย์อะครับ ก็จะบังคับใช้ของผมทั้งหมดแล้วเพราะว่าตลาดหลักทรัพย์เขาบังคับใช้
อ่าใช่ครับ ใช่ถูกต้องครับ
ครับ ตอนนี้ก็ onboard อยู่ที่ยี่สิบบริษัท
เดี๋ยว
เดี๋ยวก็คงจะ onboard ทั้งหมดประมาณห้าหกร้อยบริษัทองค์กรอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับผมโอเค
ครับ
ขอบคุณมากครับครับผม
ขอบคุณครับ อันนี้พี่มีนามบัตรให้ผม.